สองอันบ่วง อืม สบายดีสุผู้สุคน ทั้งลาวทั้งไทยและต่างประเทศจ้า มาพบมาพ้อกับนาตาลีกะเทยามแลงพี่น้องคนหักหลายคนชังก็มีจ้ามื้อสิพามากินไข่พะโล้พี่น้องซื้อมาแต่พู้นแลแต่งานพู้นแหละหากะมาพี่น้อง ไข่พะโล้แซ่บบ่แซ่บก็ลองเบิ่งเนาะจ้าเนาะ แซ่บแซ่บก็ลองเบิ่งพี่น้องกินแบบ เอาแบบนี้ลองเบิ่งมื้อนี้จ้า เอาตัวใดน้อบ่วงใดน้อหรือบ่เอามันยาวโพด หุงข้าวก็ หม้อหน่วยนี้ละ หม้อหน่วยนี้ละตาย เห็นบ่คือบ่เห็น หม้อหน่วยนี้น่ะตายดาม <laughs> ตายไปเอาหม้อนำน้องสาวมา กบกันจักหน่อย เมายากันยุง โอ้อยากกินน้ำเด้ อันข้าวข้าวเจ้าบ่าวอาจารย์สุบรรณเพิ่นมามื้อสะพรมาแล้วเพิ่นเอาข้าวมาหุงกินกับแกงหน่อไม้มื้อน่ะท่านพี่น้อง ข้าวไหม้หอมๆเพิ่นเอามาหุง กับแกงหน่อไม้นี่แหละมันยังบ่เบิด แซ่บบ่น้อพะโล้พะล่าอันนี้บ่ นางมักรสหวานพะโล้คันรสบ่หวานนางบ่มักนะเบิ่งรสออกหวานจักหน่อยนะ อื้อๆแซ่บๆถูกใจนาง ถูกใจนางอยู่แบบนี้ เอ้า จะมาปานไข่เห็ดระโงกแท้นี่มันน่ะ เอาแบบนี้เออ พากระตุกสิควบควบหัวเลยเนาะ แซ่บแซ่บ มาเด้อสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับจ้า สบายดียามเช้า <laughs> เพราะว่าคลิปตัวเนี้ยสิลงมื้ออื่นเช้า ต้องเป็น ต้องว่าสบายดียามเช้าเนาะพี่น้อง เป็นหยังคือเอาลงมื้ออื่นเช้า มื้อเช้า นางได้คลิปหลายแล้ว มื้อนี้ได้คลิปมานคลิปมื้อนี้ ตามประสานางหั้นแหละ มีหยังนางก็เอาลง มีหยังก็เอาลงพี่น้องคลิป เนาะ เอาลงตาม เอาลงหั้นแหละ มันเป็นคลิปแล้วเอาลงว่าซั่นซะ อืม อันนี้ผักตัวนี้ ยาวคักแท้ นางบ่ได้มักยาวนะ แซ่บๆ หิวข้าวได้มื้อนี้นะ อืม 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 ร้อน อืม ร้อน ร้อนหัวกลางหลังที่เขาร้อนอีหลี เมายากันยุงก็แห้งๆในเรือนน่ะ เจ้านี่เฮ็ดกับข้าว เฮ็ดกับข้าวอร่อย กับข้าวแซ่บเนาะ มื้อหน้าสิไปซื้อนำเพิ่นอีก ถูกรสนางพอดีเลย รสแซ่บรสนี้นะ ก็บ่หวาน พอออก พอดีหวานหน่อยหนึ่งให้ ยังมีคนรู้ใจมากินนำคือสิแซ่บเนาะ มาแต่มาเน้นอันกดไข่นี่พาเข้าขวบหัวซะเนาะ อืม ลืมใส่ไมโครโฟน ขาดบ่ได้นี่พี่น้อง ทำไมไม่บอกว่าลืมใส่ อืม จนว่าครึ่งทางจากหูเมื่อ <laughs> แซ่บแซ่บ ซื้อจักพันน้อยเนาะ โอ้ย สิบพันค่ะ เป็นเงินถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณ ประมาณซาวบาทหรือว่าสามสิบบาทนี่แหละ ได้สองหน่วย สองหน่วยกับกระดูกตอนหนึ่งกระดูก กระดูกหยังบ่ กระดูกหรืออ่องกระปู ว่าไปซั่นแหละ อืม อืม เพิ่มข้าวอีก ย้านบ่อิ่ม โอ้หนังหมูหนังหมูแซ่บอยู่บ่ใช่หนังหมูสามสิบ <laughs> หนังหมูหรือหนังหยังวะ โอ๊ย บ่แม่นหนังหมู เบิ่งเบิ่งชิมมาก่อน อืมไม่ใช่แล้วบ่แม่น หัวแครอทหัวแครอท จักหัวสิแม่นหัวผักหัวหยังนี่แหละ เสื้อนางตัวนี้จักอิหยังปักแต่แต่เช้าพู้น นางสิจัดการอยู่งมหาแล้วบ่เห็น แต่บ่มื่นรวยๆส่ำไข่ ส่ำไข่เห็ดระโงกไข่เหลืองคือน้อยแท้ กินข้าวแซ่บแซ่บ อ้าบัดสาวน้ำให้น้ำสะใส่สะใส่มาเถอะลืม นั่งที่ไปล้างจอกล้างแก้วนั่งอยู่เต็มที่ เพราะว่า อ่า ช่วงบ่ายๆก็ปิดร้านไปถ่ายคลิป ไปถ่ายคลิป มาจากถ่ายคลิปผัด ทำคลิปต่ออีกนางบ่ได้ขยะขยันนะเอาตลอดพี่น้อง แต่ก็ไปล้างทางนั้นอีก พอนั่งสู่สุริสุเดชพี่น้อง เออว่าแล้วกะ อย่าลืมให้กำลังใจนางเด้อพี่น้องก่อนจากก่อนไปกะ เป็นกำลังใจนางในพี่น้อง เพราะนางมีกำลังใจทำคลิป นางอยากรู้ว่าเงินยู <laughs> เงิน YouTube มันสิเป็นจะสิเป็นจั่งใด อยากอยากเบิ่งอยู่หักหม้อเลยพี่น้องหม้อหม้อสิได้ได้ได หม้อแล้ว ถ้าก็ได้ เก้าสิบห้าดอล สิฮอดร้อยแล้วก็สิ เปิดประมาณกลางแล้ว โอ้ยที่ตนเด้ มาก็อยากฮอดยามมาเผาฮอดยามมากินก็มาเผา ก็บาปสงสารเนาะ ถ้ากินเด้อ เข้าค่าแขว แขวห่างทั้งหน้าเดี๋ยวพอจะเก็บเงินบ่อยู่ อันว่าโอ้ยปวดแขนนี่นะพี่เออ อันว่าพื้นมาเอาข้าวซื่อๆให้ก็กินได้ข้าวล้าๆข้าวดีดอก ให้ก็กิน บ่ได้เลือกหรอก นางว่าที่ มื้อใดว่างสิพาพี่น้องทำไข่ปลาปลาเลดปานอัน ไข่นั่น เลนปานไข่เห็ดปวกปานเห็ดอันโงกนะ กินมันเบิด มื้ออื่นมันสิเป็นข้าวเย็น มื้ออื่นเราไปกินข้าวเหนียวเนาะ กินเบิด กินเบิดซะ กินบาดหนึ่งบาดเดียวบ่เป็นหยังดอก นางก็บ่ได้หุงหลายปานใด เขาแต่หม้อใหญ่มันก็ มันก็คือหลาย หุงส่ำนี้แหละ คันไปออกมาบาดปึ้งๆพี่น้องเต็มถ้วยครึ่งหม้อเลย โอ๊ย นางว่า นางว่าหมูสามชั้นบ่แม่นนางเลยดีใจ หรืออันนี้บ่สามชั้น สองชั้นก็ได้นะ แม่น เออ สองชั้น บ่แม่นสามชั้น เวลาฮอดไส อ้าย เวลาน่ะไปปะนางนะฮะ ปวดแขนเดะ อะ โทษ ๆ ๆ ทางพู้นน่ะ นั่น ซ่อม ซ่อมเครื่องอัน ซ่อมเครื่องปั่นมัน เครื่องปั่นมัน พัง เพ เพพัง แฮ่งกินแฮ่งแซ่บ ก็ทำน่ะกินหลายมื้อเดียวอ้วนก็ช่างมัน คันสิเว้าก็กินหลายตลอดนะ จนว่าจบคลิป มื้อใดก็ได้ แต่ก่อนนางน่ะ คิงบางหางน้อยเด้อพี่น้อง อ้วนๆ อ้วนๆ ผอมๆ ยามมื้อแลงทีนางบ่กินนะข้าวน่ะ เรา เราเคยเนาะ คิดน่ะ คิดอยากกินอย่างอื่นไปก็แล้ว เล็กน้อยแล้วก็แล้วไป พอนางมาตั้งคลิป เฮ็ดเปิดคลิป ป๊าดโธ่ รั่วใส่ด้วยพี่น้อง เฮ็ด YouTube นางก็ ก็บ่ บ่ได้ตั้งใจว่าสิทำดอกน้องสาว อั่น เห็นเราบ่มีลูกบ่มีผัวเพิ่นว่า บ่มีลูกบ่มีผัวบ่มีทางไปบ่มีทางมาบ่มีทางหาหั้นนะ ก็เลยแนะนำให้เฮ็ด YouTube นางก็เฮ็ด นางก็ น้องสาวน่ะก็ เอา เอาโทรศัพท์นำลูกชายเพิ่นน่ะ ที่เขาเล่นเกมนำให้นางเฮ็ด เอามาเบิดสายเสียบแบตทั้งอัน อิหยังอาฮุบมาเบิด เคย เลย อั่น นั่น เพิ่นบอกลูกเพิ่นว่า บัดป้าได้เงินแล้วป้าสิส่งคืนว่าจั่งซั้น ว่ามา ว่ามาแล้วน้ำตาอยากไหล ส่งคืน เขาก็ถามอยู่นะครับ ซุมื้อนี้เซาถามแล้วได้แล้วอันใหม่แล้ว แม่มันซื้อให้อันใหม่แล้ว กล้อง อั่น ของสาวหนิงน่ะงามงาม สีกล้องสาวหนิงน่ะงาม อ่า เนียนอุ่ยหุ่ยอยู่พี่น้อง สีหน้าสีตาน่ะงามของสาวหนิงน่ะ เพิ่นก็คือสิราคาอันนั้นอยู่ เป็นจั่งใดคือแล่นใต้ได้เหนือเด้อเบิ่ง ปวดแขนเด้ออื้อ ทำขี้อ้วน เอ้า ไปแล้วพี่น้อง เอากินแก้ข้าวก่อน เขาจะถามมานอนผู้เดียวบ่ย้านบ่ หืมบ่ย้าน ย้าน อันผีน่ะบ่ย้าน ย้านแต่อันนั้นแหละ สบายดี ไปแล้วจ้า อย่าลืมกำลังใจนางเด้อพี่น้องให้นางแหน่พี่น้อง นอนหลับ อุ๊ย นางว่าสิไปลงยามเช้า สบายดียามเช้า ลาแล้ว